ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับในเช้าวันนี้เรารู้ว่าในพระนิเวศของพระเจ้านั้นเป็นที่ที่เรามีโอกาสอยู่ด้วยกัน ไม่ใช่เพื่อสิ่งอื่นใดแต่เพื่อที่เชื่อว่าวัตถุประสงค์อันเดียวกันสำหรับพวกเราทุกคนในเช้าวันนี้คือการที่เราเองจะหลอมใจของเราเป็นดวงเดียวกันเพื่อที่จะยกย่องและนมัสการพระเจ้าเอเมนไหมคะพี่น้องในเช้าวันนี้อาจจะมีหลายสิ่งในโลกนี้ที่ทำให้เราเหน็ดเหนื่อยแต่ในเช้าวันนี้อยากจะหนุนใจพี่น้องในพระวจนะของพระเจ้าในตอนหนึ่งที่บอกว่าข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์พระองค์จะไม่ทรงกระทำการพิพากษาเหนือเขาหรือเพราะว่าข้าพระองค์ทั้งหลายไม่มีฤทธิ์ที่จะต่อสู้คนหมู่มหึมานี้ซึ่งกำลังมาต่อสู้กับข้าพระองค์ทั้งหลายข้าพระองค์ทั้งหลายไม่ทราบว่าจะกระทำประการใดแต่ดวงตาของข้าพระองค์ทั้งหลายเพ่งที่พระองค์ บริบทในพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ได้พูดถึงเหตุการณ์ที่กษัตริย์เยโฮชาฟัตท่านเองต้องต่อสู้กับ กองทัพที่มีชนเผ่าสามกองทัพที่มารวมกันเพื่อที่จะมาต่อสู้กับคนอิสราเอลแต่กษัตริย์เยโฮชาฟัตท่านเองก็กลัวพระวจนะพระเจ้าบอกว่าท่านกลัวและท่านได้แสวงหาพระเจ้า สิ่งหนึ่งที่เป็นคำอธิษฐานของท่านที่พี่น้องได้ฟังกันไปนั้นก็คือบอกว่า ข้าพระองค์ทั้งหลายไม่ทราบว่าจะกระทำประการใดแต่ดวงตาของข้าพระองค์ทั้งหลายเพ่งที่พระองค์ในเช้าวันนี้อาจจะมีหลายสิ่งในชีวิตของเราที่อาจจะทำให้เราเหน็ดเหนื่อยก่อนที่เราจะมาที่พระนิเวศของพระเจ้า อาจจะมีความเหน็ดเหนื่อยความท้อใจมีสิ่งที่เป็น ปัญหาและอุปสรรคที่เราเองกำลังแบกอยู่ในเช้าวันนี้อยากจะเชิญชวนพี่น้องด้วยกันที่ให้ดวงตาของเราจับจ้องที่พระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าองค์เดียวที่จะสามารถช่วยเราทั้งหลายได้ เวลานี้ให้เรามีโอกาสคิดถึงพระเจ้าของเราด้วยกันคิดถึงพระเยซูคริสต์ผู้ได้ทรงยอมสละทุกสิ่งเพื่อเราทั้งหลาย เพื่อที่เราเองทั้งหลายจะได้มีโอกาสกลับคืนเป็นของพระองค์ ในเมื่อพระองค์ได้ทรงยอมสละทุกสิ่งเพื่อเรา จะมีสิ่งใดที่ดีไปกว่าการที่เราเองจะได้อยู่ใกล้พระองค์ และให้ความสนใจของเราทั้งหมดนั้นเพ่งอยู่ที่พระเจ้าของเรา บอกกับพระเจ้าด้วยกันในเช้าวันนี้ข้าเพ่งมององค์พระเยซูขอพระองค์ทรงโปรดพระเมตตา ข้า เพ่งมององค์พระเยซู จับตาดูพระพักตร์อัศจรรย์ และทุกสิ่งในโลกพลันหมดสิ้นข้าไป เมื่อดวงใจ ข้าอยู่ใกล้ชิดพระคุณ ผู้หญิงจะร ร้องเพลงนี้ค่ะ ข้าเพ่งมององค์พระเยซู จับตาดูพระพักตร์อัศจรรย์ และทุกสิ่งในโลกพลันหมดสิ้นข้าไป เมื่อดวงใจ ข้าอยู่ใกล้ชิด ผู้ชายค่ะ ผู้ชายจะร้องเพลงนี้แล้วผู้หญิงจะอธิษฐานกับพระเจ้า
ข้าเพ่งมององค์พระเย
เพราะรู้ว่ามีพระเจ้านั้นเป็นคำตอบ
ซู จับตาดูพระพักตร์อัศจรรย์
พระองค์
และทุกสิ่งในโลกพลันหมดสิ้น ข้าไป เมื่อดวงใจ ข้าอยู่
ให้เราตั้งใจของเรากับพระเจ้าด้วยกันว่าข้าเพ่งมององค์พระเยซู ข้าเพ่งมององค์พระเย ซู จับตาดูพระพักตร์อัศจรรย์ และทุกสิ่งในโลกพลันหมดสิ้น ข้าไป เมื่อดวงใจ ข้าอยู่ใกล้ชิดพระ ใช่แล้วพระองค์เจ้าข้าในเช้าวันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายขอเพ่งมองที่พระองค์ข้าแต่พระเจ้าข้าเพราะพระองค์ทรงเป็นผู้เดียวที่ข้าพระองค์ทั้งหลายเข้าลี้ภายในพระองค์และความหวังของข้าพระองค์นั้นจะไม่ดับไปเพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงเป็นพระศิลาและทรงเป็นป้อมปราการที่เข้มแข็งพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงบริบูรณ์ด้วยพระคุณ ที่ซ้อนพระคุณให้กับข้าพระองค์ทั้งหลาย เมื่อข้าพระองค์ทั้งหลายมีพระองค์ข้าพระองค์ทั้งหลายมีทุกสิ่งข้าแต่พระเจ้าข้า บอกกับพระเจ้าด้วยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะข้าเพ่งมององค์พระเยซู ข้าเพ่งมององค์พระเย ซู จับตาดูพระพักตร์อัศจรรย์ และทุกสิ่งในโลกพลันหมดสิ้น ข้าไป เมื่อดวง และทุกสิ่งในโลกพลันหมดสิ้นค่าไป
และทุกสิ่งในโลกพลันหมดสิ้น ค่าไป เมื่อดวงใจ ข้าอยู่ใกล้ชิดพระคุณ
ใช่แล้วพี่น้องคะ เมื่อเราเองให้สายตาของเราจับจ้องที่พระเยซูคริสต์ทุกสิ่งที่อยู่รอบข้างก็ฟังฟ้าไปนะคะ พี่น้องคะพี่น้องเราจะมองพระเยซูคริสต์ มองพระองค์ไม่เห็นใช่ไหมคะแต่เราสามารถมองเห็นในชีวิตของคนข้างๆลองหันไปหาคนข้างๆมองดูนะคะว่าเราเห็นพระเยซูในชีวิตของเขาหรือเปล่านะคะ เมื่ออาทิตย์ก่อนนู้นได้มีโอกาสเป็น backup แล้วก็มีน้องคนหนึ่งที่อยู่ข้างหน้ายิ้มให้กับดิฉันยิ้มอย่างแบบด้วยความรักเลยนะคะก็มีความรู้สึกว่าดีมากๆเลยพี่น้องลองยิ้มให้กับพระเยซูของเราด้วยกันดีไหมคะยิ้มให้กับพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ของเราด้วยกันบอกกับพระองค์ว่าเรารักพระองค์และขอยืนขึ้นค่ะเราจะนมัสการพระเจ้าด้วยกันค่ะ ความรักพระเจ้าเหลือล้น
ความรักพระเจ้าเหลือล้น ให้ฝนต้นไม้พลีใบ เหล่านกร้องเพลงเสียงใส ไม่ไรขยายกลีบดอกบาน กิ่งพันสีสันสวยตระการ ไม่นานพบรักอัศจรรย์สุขสันต์ในถิ่นอันฉันร้องเพลงบรรเลงรักไปให้เธอ
เพื่อนเอ๋ยถ้าพบรักนี้
เพื่อนเอ๋ยถ้าพบรักนี้ สู้ชีวิตนี้เรื่อยไป พระคริสต์ทรงผูกหาไทย ไม่มีใครจะเอาไปได้ ฉันจะตะโกนจากยอดภูผา ฉันอยากให้โลกรู้ว่า ความรักพระเจ้าเขาอยู่ในฉันฉันใคร ผ่านไป ให้
ความรักพระเจ้าเหลือล้นด้วยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ความรักพระเจ้าเหลือล้น ให้ฝนต้นไม้พลีใบ เรานกร้องเพลงเสียงใส ไม่ไรขยายกลีบดอกบาน กิ่งพันสีสันสวยตระ กาย ไม่นานพบรักอัศจรรย์สุขสันต์ในถิ่นอันฉันร้องเพลงบรรเลงเราไปให้
เพื่อนเอ๋ยถ้าพบรักนี้
เพื่อนเอ๋ยถ้าพบรักนี้ สู้ชีวิตมีเรื่อยไป ราตรีทรงผูกหาใจ ไม่มีใครจะเอาไปได้
ตั้งใจด้วยกันฉันจะตะโกนจากยอดภูผา
จากยอดภูผา ฉันอยากให้โลกรู้ว่าความรักพระเจ้าเขาอยู่ในฉันฉันใคร
ฉันจะตะโกนจากยอดภูผา
ให้เธอ ฉันจะตะโกนจากยอดภูผา ฉันอยากให้โลกรู้ว่าความรักพระเจ้าเขาอยู่ในฉัน
เราจะตะโกนจากยอดภูผาด้วยกันอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
ให้เธอ ฉันจะตะโกนจากยอดภูผา ฉันอยากให้โลกรู้ว่าความรักพระเจ้าเขาอยู่ในฉัน
พระองค์ทรงสง่างามตลอดนิรันดร์ค่ะ
ให้เธอ ตลอดนิรันดร์ อาสาจักรควรสรรเสริญโอ้ พระองค์ หากน้ำใดจะเทียบพระนาม องค์พระเจ้า
นำใดเปรียบพระองค์
น้ำใดเปรียบพระองค์ ทรงสร้างปวงดาราและโลกา ผู้บรรเทาความทุกข์ลำบากซึ่งทับถมในชีวิตข้า น้ำใดเปรียบพระองค์ ทรงประทานชีวิตแก่ข้า ผู้ประทานความหวัง ใจได้พักพิงความรักพระเสริฐพระองค์ทรงสง่างามตลอดนิรันดร์ อาสาจักรควรสรรเสริญโอ้ พระองค์ หากน้ำใดจะเทียบพระนาม
เมื่อแสงทองจางลงพระทรงเติมความชื่นบานให้กับเรา
เมื่อแสงทองจางลง พระทรงเติมความชื่นบาน และเมื่อรุ่งอรุณ ข้าจะร้
พระองค์ทรงสง่างาม พระองค์ทรง ตลอด ผู้ชายค่ะพระองค์ทรงสง่างามตลอดนิรันดร์ ใช่แล้วพระองค์เจ้าค่ะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงงดงามและพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ทรงประทับอยู่กับข้าพระองค์ทั้งหลายพระองค์ทรงเป็นพระเจ้ายิ่งใหญ่แต่ไม่เคยไกลเกินไปสำหรับข้าพระองค์ทั้งหลายเราจะสรรเสริญพระองค์ด้วยกัน พระองค์ทรงสง่างาม ตลอด ข้าพเจ้าได้แสวงพระเจ้าและพระองค์ทรงตอบข้าพเจ้าและทรงช่วยกู้ข้าพเจ้าจากความกลัวทั้งสิ้นของข้าพเจ้าเขาทั้งหลายเพ่งดูพระองค์และเบิกบานเพื่อหน้าตาของเขาจะไม่ต้องอายคนจนคนนี้ร้องทูลและพระเจ้าทรงฟังและทรงช่วยเขาให้พ้นจากความยากลำบากทั้งสิ้นของเขา เขาทั้งหลายเพ่งดูพระองค์และเบิกบานเพื่อหน้าตาของเขาจะไม่ต้องอายพี่น้องคะอยากให้เรามีโอกาสที่จะนั่งลงและบอกกับพระเจ้าด้วยกันบอกกับพระองค์ด้วยกันว่าข้าพระองค์ทั้งหลายขอเพ่งดูพระองค์ เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงเป็นพระเจ้าองค์เดียว ที่ทรงสามารถเติมเต็มในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย แต่ส่วนข้าพเจ้าที่จะเข้าใกล้พระเจ้านั้นดี ข้าพระองค์ได้ให้พระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัยในชีวิตของข้าพระองค์ เพื่อข้าพระองค์จะได้เล่าถึงพระราชกิจของพระองค์ บอกกับพระเจ้าด้วยกันว่าขอพระองค์ทรงนำเราเข้าใกล้พระองค์
นำข้าใกล้พระองค์ อย่าปล่อยข้าไกลห่าง ด้วยใจที่ยอมจำนนอีกครา เพราะทรงเรียกข้าเป็นเพื่อนพระองค์ ข้าปรารถนาพระองค์ ไม่มีใครเทียบได้ ไม่มีสิ่งใดมาแทนพระองค์ ความรักสัมผัสในอ้อมพระหัตถ์ โปรดนำข้ากลับมา นำมาถึงพระองค์ ทรงเป็นทุกสิ่ง ทั้งสิ้นที่ข้า นั้นต้องการ ขอทรงโปรดนำ ให้รู้พระองค์อยู่ใกล้
ผู้หญิงค่ะนำข้าใกล้พระองค์
นำข้าใกล้พระองค์ อย่าปล่อยข้าไกลห่าง ด้วยใจที่ยอมจำนนอีกครา เพราะทรงเรียกข้าเป็นเพื่อนพระองค์
ผู้ชายค่ะข้าปรารถนาพระองค์
ข้าปรารถนาพระองค์ ไม่มีใครเทียบได้ ไม่มีสิ่งใดมาแทนพระองค์ ความรักสัมผัสในอ้อมพระหัตถ์ โปรดนำข้ากลับมา
บอกกับพระเจ้าด้วยกันว่าพระองค์ทรงเป็นทุกสิ่งทั้งสิ้นที่ใจเรานั้นต้องการ
นำมาถึงพระ ทรงเป็นทุกสิ่ง ทั้งสิ้นที่ข้า นั้นต้องการ ขอทรงโปรด ให้รู้พระ
ทรงเป็นทุกสิ่งทั้งสิ้นที่ใจเรานั้นต้องการ
ทุกสิ่ง ทั้งสิ้นที่ข้านั้นต้องการ ขอทรงโปรดนำ ให้
ทรงเป็นทุกสิ่งทั้งสิ้นที่ใจเราต้องการ
ทรงเป็นทุกสิ่ง ทั้งสิ้นที่ข้านั้นต้องการ ขอทรงโปรดน
สุดท้ายและสุดใจของเราค่ะทรงเป็นทุกสิ่ง
ำให้รู้พระองค์ ทรงเป็นทุกสิ่ง ทั้งสิ้นที่ข้านั้นต้องการ ขอทรงโปรดนำ ให้รู้พระองค์อยู่ใกล้
ผู้หญิงค่ะให้รู้พระองค์อยู่ใกล้
ให้รู้พระองค์อยู่ใกล้
ผู้ชายค่ะ
ให้รู้พระองค์อยู่ใกล้
จะร้องด้วยกันค่ะให้รู้พระองค์
ให้รู้พระองค์อยู่ใกล้
ฉันรักพระองค์เจ้าค่ะ พระองค์ทรงเป็นพระบิดาของข้าพระองค์ทั้งหลาย พระองค์ทรงเป็นผู้ช่วยกู้ข้าพระองค์ทั้งหลายออกจากความทุกข์ พระองค์ทรงเป็นทุกสิ่งในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย ข้าพระองค์ทั้งหลายได้รับความบริบูรณ์จากพระองค์เป็นพระคุณซ้อนพระคุณ ขอขอบคุณพระองค์
พระเจ้าสามารถเป็นทุกสิ่งให้กับเราได้ คำว่าทุกสิ่งในที่นี้ก็คือทุกสิ่งที่ดีเท่านั้น พระองค์ไม่สามารถเป็นทุกสิ่งที่ร้ายๆของเรา เพราะพระเจ้า เต็มไปด้วยความดีเสมอ และเมื่อพระองค์เป็นทุกสิ่งกับเรา พระองค์ต้องการหัวใจทั้งหมดของเราด้วยครับ เราไม่สามารถจะได้ทุกสิ่งจากพระองค์ถ้าเราไม่มอบทุกสิ่งให้กับพระองค์ ดังนั้นเองพี่น้องที่รักครับ ก่อนที่เราจะร้องเพลงนี้ด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง ขอให้เราตั้งใจกับพระเจ้าว่าขอมอบทุกสิ่งที่เรามีกับพระองค์ เพื่อพระองค์ จะไม่ได้หวงสิ่งใดๆที่ดีดีไว้กับเราด้วยเช่นเดียวกัน ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้า พระองค์ยอมสละสวรรคสถานมาบังเกิดในรางหญ้า ยอมสิ้นพระชนม์ไม้กางเขนเพื่อตายไถ่บาปข้าพงหลาย พระองค์ไม่ได้หวงสิ่งดีใดๆไว้กับข้าพงหลาย เวลานี้ข้าพหลายขอมอบสิ่งเหล่านี้ที่มีอยู่ทั้งหมด หัวใจที่บอบช้ำ ความอ่อนแอข้าพงหลาย ความสำเร็จ ความล้มเหลว ทุกอย่างอยู่ในหัตถ์ของพระเจ้าผู้สูงสุด ทรงเป็นทุกสิ่ง ทั้งสิ้นที่ข้า นั้นต้องการ ขอทรงโปรดนำ ให้รู้พระอีกครั้งด้วยกันครับ ทรงเป็นทุกสิ่ง ฮาเลลูยา ทั้งสิ้นที่ข้า นั้นต้องการ ขอทรงโปรดนำให้รู้พระองค์อยู่ใกล้ ให้อีกครั้งครับยืนขึ้นบอกพระเจ้าด้วยกัน ทรงเป็นทุกสิ่งฮาเลลูยาพระเจ้าข้าข้าพเจ้าเชื่อวางใจพระองค์ ทั้งสิ้นที่ข้า นั้นต้องการ ขอทรงโปรดนำให้รู้พระองค์อยู่ใกล้ให้รู้พระองค์อยู่ใกล้ ให้รู้พระองค์อยู่ใกล้สุดท้ายด้วยการครับให้รู้พระองค์ ให้รู้พระองค์อยู่ใกล้ ตบมือถวายเกียรติพระเจ้าด้วยกันครับ หันไปบอกคนข้างๆพระเจ้าอยู่ใกล้คุณ พระเจ้าอยู่ใกล้คุณ เอเมนฮาเลลูยาเชิญนั่งครับ